ฮะ
บอก เอฟ ซีนะบอกว่า
บอกเอฟ ซี ก็บอกกัน
บอกตัวไหน
หกสี่เจ็ดห้าห้าสามห้าห้าสองไปกูน่ะ
ไก่บ่หัน
หาอยู่ ตัวไหนแม่ ห้าเจ็ดเอาแม่ก็ได้อยู่ตัวนี้
งานโอ้
แม่หมาสองใบ
ให้เจ้าคุณแม่ซื้อจังสี่ไปอยู่เนี่ยเราก็ได้ดี
ได้แตะทุนคืนได้แตะทุน
ใครตัวแม่
เอาได้ไหม
แต่ว่าอันอันเส้นไว้นั่นเขาว่าให้เส้น เพราะว่า ไปยังก่อนเข้าสิซื้อโตโตลางนั่นมันบ่ได้ เพราะว่าหยังมาตีได้แต่อันนี้ ว่าสิเอาจักสี่สิบใบจักเขาจักเขาให้คือบ่ให้ดอก เพราะว่าแม่เส้นเขาไว้
นั่น
จักเขาให้บ่ให้ได้สี่สิบใบกูเนี่ย
สี่สิบใบเป็นบ่นี่บ่แม่
เจ็ดนี่ห้าเจ็ด
ปาดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมวยซุ่มอ่ะปาดฟังเด้อ
พ่อมือนี่เพิ่นมามาหาลูกหาเต้ามาได้
เออ
สองพันเอาคู่
สี่สิบใบอ่ะ โอ้
เพิ่นมามาหาลูกหาเต้า
แสดงว่าเก็บกด
อันนี้ก็สิได้กินดอกก้อย
เจ็ดแม่
นั่นน่ะเออปา
มาไหลแม่ไปซ้ายบอกจะก้นก้นนั่นก้นอย่างบอกก้นแปลงพักไปไม่ได้มันอักเอาคักๆก็เนี่ย
ใบออกมาแล้วบัดนี้
ใบบ่ทันได้ว่าสี่สิบใบนั่นน่ะ
นั่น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 
สี่สองเป็นแปดป๊อป
แปดหมื่นแม่โอ้ย
เฮ้ย
สาธุ
เฮ้ย เฮ้ย
สองพัน
โอ้
ไปละสองพันครับ
อันนี้แม่
เอามาแล้วครับเนี่ยครับผม
เออ
เขาจะเอาไว้ให้บ่ที่ว่าเขาจะเอาไว้ให้บ่
ว่าสร้างข้าเจ้า
นั่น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 
สร้างก็ได้ตัวเนาะ
เออ
เขาไม่ได้มาส่ง
อย่าว่าเด้ออย่าว่าอุบไว้ก่อนเด้อ
ไปก่อน
เออ
จะว่ากัน
เออเออจังว่ากันเด้
ท่านแน่สิได้กินอยู่ก้อย
นั่นน่ะโอ้
แล้วมื้ออื่นจังว่ากัน
เออ
แม่เขาบอกว่าย่างมาซื้อขึ้นซื้อลงไปก็ได้เนาะ
ดีใจนะแม่
ผลคนบอกขึ้น
จังว่าผู้เป็นที่เขาจิตสลาดเอาจังสี่เพราะผม
ผู้ถือกระถืออยู่ผู้ว่าถือกระถือว่าถือหันหลัง
จังมาเดียว
แม่คือบอกแม่
สี่เจ็ดห้าเจ็ดสี่
นี่มันนี่ฝนตก มามาไงพี่ มามาแล้วยับยับตัวมาลูกยับตัวยับตัวใหญ่มาพี่เร็วยับมานี่ยับมานี่
ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์พ่อมา
เอาเดี๋ยว
เหลืองเนี่ย ไปตลาดเลย
เอาเออนี่ละมันจะพาเงี้ยหมด อยู่ประมาณนี้แหละ โอ้ มวยซุ่มมวยซุ่ม
จักฝนหยังมันล่วงมาจังซี่บ่
อืม เอา เครื่องตัดหญ้าบ่เปียกบ่แห้งแล้วบ่ ไปไหมเอาเอา โอ้ย มันแห้งกระหม่อมบางอยู่ไหม เออ
หากินเท่านี้มันนั่ง
แนวหากินแนวหากิน
เออแม่ช่วงไป
โอ
ตัดค่ะตัดในหลายพี่น้องตอนนี้มืออื่นจะได้ไปซื้อสายน้ำมันมันใจสายน้ำมันแตกค่ะมันห่อน
้ โอ้
เครื่องเดียวมัดมือเครื่องของแม่สุภาพกันน้องร้านสอบผมว่าจะเอามาอยู่
สายยางแตกเลยนะ
อันของข่อย
ที่เขามามันหัวเนี่ยเออ
นานแล้วยังท่านแล้ว
เอ อ
แต่ให้แน่ยี่ดอกว่า อันนี้ผู้ถือหลายอยู่ด้วยแม่
เอา
นี่
แม่ครบก็ถือ
เอาน้องน้องวันไปใส่มือ
เรียกบน
เออ
มันบ่ล่ะ
โอ
เรียก้รถเพิ่นอันไอ้
ได้หมื่นหนึ่งสิ
บัวนู้นได้ได้ร้อยเดียว
คันแม่มาอีกทีทั้งบนทั้งล่างคนนี้
ร้อยเดียวก็เจ็ดพัน
อ่า
อืม
สองตัว
พูดน่ะ
อ่า
อันแม่สุภาพซื้อหนึ่งหก
เออ อืม
บันนี้หกหนึ่งบ่กลับพี่น้องเอ้ยกลับแตก
ตับแตก
เออ
อยากก็เลยเห็น
ทางบนน่ะ
อืม
ก็เลยออกกันกับพวกพระเอกเบียร์พระเอกเบียร์มื่อนั้นก็มาหมานมาเลยจังน้อยก็เลยออกกันไปซื้อเนี่ยมาสู้มูนอนกินพุละโล
ไว้คัน
เออ
อันแม่นหกหนึ่งนี่มึงเจ้าว่าได้อยู่จังสี่ดอกนี่
ได้ฟอดแล้วมันบ่
ฟ้อนคักฟ้อนแน่
โอ้
นี่บอกเจ็ดเจ็ดนี่กับพ่อนี่เลยเนี่ยหาเจ็ดกับพ่อนี่นี่แม่
นี่หลี เอ้ยจ้าหาเจ็ด
เอาเอาเอา
อันมาจากกติถือทั้งล่างทั้งบน
เอา
เอา
ครับ
โอ
นี่นี่นี่ไอ้นี่ฝัน
้นี่บ่
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
พระเอกใหญ่มาแล้วพระเอกใหญ่
นี่บ่นี่บ่นี่บ่
มาดิ
โอ
มาแล้วแม้่มึง
สิ้นถึกเลขบ่
ถือแรกบ่
ซีนถือเลขแม่
แม่
เอาเอา
งปาดโต
คันแม่มาตั้งแต่ย่ำเจ้านี่ไอ้นี่ฝันอีกว่า
พากัน
ว่ารถแม่กบอันถูกลงคว้าง
เวลาเฮ็ดกับแบ่งให้เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นนี่เด้อ
เลขรถเราอัน สองหกหนึ่งตรงๆเลย
บอกเพิ่น
อันนี้เขาอันหมูนี่เขาขยางที่ละอันนี้เขาสิลวกสิจุให้เม็ดนึงนะ
ยินบ่ลูก อันเฮ็ดสุกแล้วเฮาก็เอาให้เพิ่นจักหน่อยเจ้าที่เจ้าฐานเด้อ
เออเฮ็ดสุกนั่นล่ะ
เพื่อนบนไว้แล้วแม่บ้านเราชี้ขวดกลมนึงเบิ่นเจ้าที่
ที่
แม่
อืม
มันมาเขาฟันมา
สันทยาผู้เมียผมนี่ล่ะ
ที่ มาดีให้แท้ จ้า
มาฝันไปจะไหน
ตอนมาเขาฟันมาเขาฟันไอ้ที่
ที่ออกซี่โตตรงได้ไหมขั้นเหนือ
จ้า ว่าหน้าขอรางวัลที่หนึ่งเด้อลูกเด้อ ขอรางวัลที่หนึ่ง
นั่นน่ะลูกกันลูกหนึ่งเขาอยู่ลูกหนึ่งเขากับกำลังยางปลาอยู่หันนั่นอยู่บ่หัน
โอ้มันหนาวฝนตกเนาะ
ครับโอ้ได้มา ไล่นี่ให้เห็นห้องน้ำเลยจักซี่ห้องเฮ็ดจะแก้ฟ้านั่นต่อไปหั่น
ก็ อืม เอากันโชคมันก็จังว่ากัน
จะแก้หัวเลย
ครับ
โอ้ยเนาะกูอยากรีขึ้นเด้
ลี่หยัง
สิบหกสิบหกนี่กูอยากรีขึ้นให้
ที่ เอาสี่สิบใบก็บ่บ่พอใจติสี่สิบใบ
ก็บ่พอใจแล้วอันนั้นล่างเนาะอันนี้บนเนาะ
ปาด <laughs> เสียวทั้งบนทั้งล่างไหมมวยซุ่มเนาะ
สิบอกให้เด้อพี่น้องเด้อ แม่สุภาพนี่คันสมมุติว่าออกสิบหกนี่ โพดแล้วโพดแล้วพี่น้องว่าธรรมดาเลย
โอ้
เอาหมูมาพี่
โอ้
เอาหมูมามา
จวดเลยวันพอ
อืมบ่ธรรมดาแม่นบ่
สุเทียนี่กลับแม่บัดนี้เขาบ่กลับให้ข่อยบัดนี้
อย่าย่างหมูก่อนหมูก่อน
หกหนึ่งค่ะโอ้
ปาด
ยเนาะแต่ว่าวันหน้าเพิ่นสิให้สิให้ตรงๆอยู่ดอกคิดว่า
อืม
สาธุเจ้าที่เจ้าทางให้แม่สุภาพตรงๆเด้อทั้งลูกทั้งหลานอยู่นี่ล่ะ
<laughs> สิได้ขี้เอาผัดเด้
หาเทียได้โอภาสเนาะโอภาส
เออ โอผัด เออ
ได้แท้ละโอภาส
โอ้
เทียบไปที่คนเนี่ย เออไปจริงเลย
เอา
รางวัลใหญ่ใกล้
แสดงว่ามื้อนี้กินน้ำผู้ใดใส่น้ำผู้มีแม่นบ่
นี่
ผู้ใดโชคมันได้ขอมาเบิ่งดู
เอายกมือขึ้นไผโชคมันนี่
โชคมันน้ำคือแม่สุภาพบ่มาพี่มาพี่
พุ่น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 
ปาโถ่
มาแม่พี่
กบน้อย
อ่า อาโพดแท้โพด
กบน้อยเพชรตัญญา
ค่ะ
เออ
นั่นนั่นเอา
กับน้องฟิล์ม
ค่ะ
เอาปาดผู้โชคมันมัน
พ่อ พ่อได้ พ่อได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าน้ำกันค่ะ
ดีตัวดีตัว
แม่น
น้ำ
นั่นผู้
ค่ะพ่อ
ผู้ใดใส่น้ำ
โชคมัน
แม่นค่ะ
ผู้มี
เออ
เออ
ได้มาแล้วกลับมา ซื้อสู่ลูกสู่เต้ากินค่ะพี่น้องบ่อักไอ้บ่แอกดอก
อันเดี๋ยวแม่สุภาพกะ เดี๋ยวแม่ผู้สุภาพได้ห้าเจ็ดแต่ว่าห้าเจ็ดนี่ยังอีกสี่สิบใบบ่ทันได้ได้จักเขาสิเอาให้หรือบ่เอาให้
ค่ะ
เอาอีกแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีอยู่นี่สองใบนี่เดี๋ยวได้เอาให้เพิ่นเบิ่งกัน
โอ
เออ้
อีหลีบ่
ใส่เนาะสิว่าข่อยตัวอีกละ
สองใบนี่
เออ
เออ
สองใบนี่ไว้แต่เลี้ยงลูกเลี้ยงบริวารบ่
เออสิให้อันค้านหยังก่อนนี่ใส่เนาะมาให้ เอาไปเสี่ยงไว้ใส่
นั่นน่ะ
จบไปจบมาก็เสียง
บัดนี้
นั่นน่ะ
ดูแลมันสิเสียได้ไหม
มันสิเสีย
บ่แม่นเอ็ดดี้เอาไปแล้วบ่
เออเอ็ดดีเอามาไปนี่
<laughs> เอ็ดดี้มันลักไปเร็วกว่าเสียง
เอ็ดเอ็ดดีอยู่ใส่เอ็ดดีว่ามันมันลักไปอีหลีแล้ว
นี่เด้เนี่ยอยู่นี่แม่นบ่
เออนี่
นั่นเด้แม่นบ่
นั่น
โอ้เต็มเต็มเลยตัวนี้ โอ้ส่งมันส่งมันคุณแม่
อันนี้ อันนี้เส้นเพิ่นดอกนี่เส้นเพิ่นอันซื้อน่ะมาท่านได้ได้
โอเค โอ้ อ๋อ
อันซื้อน่ะมาท่านได้ได้ดอกนั่น
อืม
สี่สิบใบ แต่ว่านี่สองใบนี่ก็สิค่าก้อยค่าเนื้อมือเอื้อนลูกๆเต้าๆนี่ล่ะ
ครับ ครับ
อ่าขอบคุณคุณแม่ค่ะ
ฮ่
เออ
ขอบคุณค่ะ
า ว่านะ
ขอบคุณแม่สุภาพค่ะ
ขอบคุณล่วงหน้าสิ
ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
<laughs> ต้องอ้อย
เอาจวดจวดเดี๋ยวมือ
ต้องอ้อยกินให้เป็นเด้
ใส่ก่อนด้วยครับ
อ้อยกินบ่เป็นบ่ได้กินเด้
ได้เลย
เออตัว
ขอบขอบคุณใส่ก่อน
มันมันตัวงวดหน้าก็สิได้รางวัลใหญ่ตัวมัน
<laughs> อ๋อ
งวดหน้าได้รางวัลใหญ่ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นจ้า
โอ้เต็มเต็มเลยสี่สิบใบไหม
แต่ว่าลูกเต้าๆอยู่นี่มาฝันดีดีพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี มีผู้ถือกน้ำบ่คันมีผู้ถือกกับบอกมาได้เด้อผู้ใดถือกหลายกับโอนมาค่าลาบค่าเนื้อค่าซีนค่าไข่ให้ลูกให้หลานค่าน้ำค่าหยัง
บ่แม่น
เออมาเบา
มันบ่บ่แม่นเขาเจ้าถือถือคักถึงแน่ติ
คันผู้ใดถือกหลายก็มาเบาบัตรให้ลูกให้เต้าเนี่ยเด้อ
เออ
พี่น้องเอ้ย
เอา
ห่วยจะเป็นดีเนาะเจ้าที่เพิ่นเนาะ
ครับ
มาบอกในความฝันว่า มาดีให้แท้โอ
อืม้
ดีให้ดีเฮือนนี่ล่ะ
แสดงว่า
เพิ่นว่าเฮ็ดดีทำดีเพิ่นและเนี่ยตนสงสาร
จ้าหนูว่าโอ้ยสาธุบ่ปูเว้ย
ผู้ใดมานี่มีโอกาสสูงตัวนี่
อืม
มีโอกาสโชคมัน
ไม่ผู้ใดก็อยากมาตัวบัดนี้คันฝันดีปานนี้
อืม
เนาะ
จ้า ที่มันมาเอิ้นอีหยังลูกก็ยืนนั่นปิ้งปลาแห้งอยู่เตาได้ล่ะก็นึ่งข้าวสุกแล้วก็เลยปิ้งปลาแห้ง
ที่ เจลาโตติเป็นผู้ฝัน
แม่นครับ
ที่ฝันแต่
อืม
ก็เลยแล่นมา
ยามใดล่ะลูก
อันสุดเที่ย
ฝันว่านอนประมาณตีสี่ครับ
โอ้ ไม่มาดีให้แต่ฝันมือฝันมือวันที่สิบห้ายามมื้อแลง
เนี่ยย่างปลาเสร็จก็อาบน้ำนอนครับ
มือสิบหกมื้อนี้ อืมเพิ่นวางไหนก่อนลูก
อืม
เราบอกว่าขับรถคันนี้แบบลงหน้าเราก็เลยจูงแขนมาเบิ่งรถทะเบียนรถนี่แหละครับ
อืม
ไฟนี่นี่แม่นี่มองนี่นี่นี่
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับจูงแขนมาขี่รถทะเบียนรถ
เฒ่าบ่ให้ผู้ชายเฒ่าบ่
เขา
อืม เอา
ทุกคนลุก
อื
แลนมาแต่ไหนน่ะมาขอเขียนสุเทียนคันมาขอเขาก็สิว่าอุ้ยมึงปล่อยกูยวนตะกูแน่ตะเกียแน่สินะว่าให้ลูก
ม
อืม
เออ
แม่แม่คอยบอกกับเจ้าแน่ว่าสั่น
เออ
ข่อยฝันว่ามีคนนั่น ขับรถเจ้านั่นลงให้หน้าให้นี้ผาลูกว่าหั่น
อืม
อืม
แต่ก็บ่สนใจปานใดเด้พ่อก็บ่ได้ว่าปานใดปาน
วาย สมาคิวสมาดีให้
สุเทียมีแต่ลูกมาหยอกกันนะก็ให้มันน่ะมึงให้กูอยู่ตะกูตะข้าวในเปียกกูทีแล้วกินนึงเสียนะให้มันน่ะนะ
อืม
โอ้ยข่อยบอกเจ้าจะข้าวแม่ว่าซั่นข่อยฝันมา
งวดหน้า
ขี่รถเก่าเลยเลยลงให้หน้าให้นี่พะนะ
ลางวดหน้านั่นวันที่สามสิบย่ามาแรงฝันอีกเด้อลูกเด้อขอเพิ่นไม่เด้อลูกเด้อ
วันนี้เอาสามตัวเต็มๆสิ
บัดนี้เอาสามตัวโต๊ดเป่งหรือว่าหกตัวก็ขอไป บ่บ่ เอาจังสิ
เลยสี่ตัว
เอาจังสิ
สี่ตัวเลย
ขอสามตัวบนล่าง โต๊ดเต่งซ้ำนั่นล่ะ ขอแล้วก็มาบอกคุณแม่น้ำเด้อลูกเด้อ วันที่สามสิบเพราะว่าเดือนพฤศจิกายนนี่มันไม่มีสามสิบเอ็ดมีแค่สามสิบ อันล่งย่นมันถึงมีแค่สามสิบ สามสิบแล้วก็วันที่หนึ่งเลย เออ โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดานี่ขนาดมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยนี่เพิ่นก็ให้เพิ่นได้ตูนสงสารลูกหลานบ่มีเนาะ
เอาถือว่าโศกมานแล้วล่ะ
เออถือว่า
งวดนี้ งวดนี้เอาไว้ซ้ำนี้ งวดหน้า จังว่ากัน
เอาหลายกว่าเก่าขอหลายกว่าเก่า
งวดหน้าจังว่ากัน
จังว่ากัน
เอา
ลูกหลานตาเหลี่ยมมองๆแม่งๆ
แม่
แม่นเหมือนตัวนี้
กินน้ำผู้ใดใส่น้ำผู้มีนะเด้อ
อ่าโอ้ยจวดจวดจวดเดี๋ยวมืออื่นสิให้ค่าขนมข้าวต้มนี่
นั่นดิ โอ้ยสาธุสาธุสาธุเอาไปก็ลาซ้ำนี่ละโอ้โชคหมานคุณแม่สุภาพสี่สิบใบ โอ้อยู่เป็นโอ้ยจวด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 
จวดจวด
ครับ ครับอ่ะ
ทุบไปก่อนทุบไปก่อนเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮาคนโล
ว่าก็ซุ่มกันแต่เนาะบ่คิดว่าสิ บ่คิดว่าสิ ซุ่มปานนี้นะคุณแม่สาธุ
เพิ่นมาบุญนี่มันสิได้โชดดอก
เอาโอเคครับสวัสดีครับ
เออข้าสิได้บินมากคือนกเจ้า
เออ
เพิ่นว่าเนี่ย
เอาเอา นกเจ้าตัวบักไง ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ย่างกระดังไฟแม่ลูกดังไฟเพิ่น เออ